สนับสนุนโดยกรวินคลินิก ศิลปะแห่งความงาม 24ใจเกินร้อยเปิดวงบอสโจก็มาเอาสลับกัน นี่คือสิ่งที่ดีมาก นี่คือสิ่งที่เป็นผู้บริหารสมัยใหม่เขาจะคิดแบบนี้เหรอเป็นการแลกเปลี่ยนฐานกัน เป็นการแลกเปลี่ยนดิ สมมติว่า บอสโจไปสาวน้อย บอสโจสาวน้อยไปใจเกินร้อย กลุ่มที่เป็นแฟนคลับของใจเกินสาวน้อย ก็จะไปดูที่เพจหมอลำใจเกินร้อย อาจจะไปซื้อบัตรในกลุ่มปิด อาจจะไปซื้อบัตรไปช่วยสนับสนุนบานี หัวหน้าบอยกับ อันหัวหน้าแอนมาเปิดวงหมอลำใจเกินร้อย แฟนคลับทางนั้นก็จะตามมาก็จะมากดติดตามเพจสาวน้อย มาติดตามช่อง YouTube ของสาวน้อยเขาก็เห็นผลงานสาวน้อย นี่คือความคิดของคนสมัยใหม่ นี่คือความคิดของผู้บริหารยุคใหม่สมัยใหม่ของยุคโซเชียล คือการแลกเปลี่ยน member หรือฐานสมาชิกซึ่งกันและกัน คือการแลกเปลี่ยนฐานแฟนคลับ คือ แฟนคลับสาวน้อยก็ไปกดติดตามเพจ YouTube ของใจเกินร้อย แฟนคลับของใจเกินร้อยก็มากดติดตามเพจหรือว่าช่อง YouTube ของสาวน้อย เมื่อไหร่สาวน้อยอัปเดต หรืออัปเดตอะไรก็ช่าง แฟนคลับใจเกินร้อยก็จะเห็น เมื่อไหร่ใจเกินร้อยอัปเดตข้อมูลอะไรก็ช่าง แฟนคลับสาวน้อยก็เห็นที่เขากดติดตาม มันเป็นการแชร์ member แชร์สมาชิก แชร์ฐานแฟนคลับซึ่งกันและกัน เป็นการแลกเปลี่ยนฐานซึ่งกันและกัน มันเป็นความคิดที่ดีมาก มันก็เหมือนกับธุรกิจที่เขาเอา member สมาชิกน่ะไปพ่วงกัน เช่น มีบัตร Blue Card เวลาเราไปซื้อ เวลาเขาไปซื้ออเมซอน ทำไมต้องใช้บัตร Blue Card ล่ะ เห็นบ่ทำไมต้องใช้บัตร Blue Card เวลาเราไป กินกาแฟของกาแฟพันธุ์ไทยของอินทนินน่ะทำไมต้องใช้บัตรบางจาก เห็นบ่ ก็เป็นการแชร์สมาชิกซึ่งกันและกันไง แชร์สมาชิกไง ฐานไง ฐานลูกค้าไง มันเป็นเรื่องที่ดีมาก มันเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่ดีมากเลย นี่แหละคือความคิดคนสมัยใหม่อ่ะ อย่าไปหวง อย่าไปนั่นไปนี่อ่ะ เมื่อมีกลุ่มปิดสาวน้อย แฟนคลับใจเกินร้อยก็ซื้อ เมื่อมีกลุ่มปิดของใจเกินร้อยแฟนคลับสาวน้อยก็ซื้อ มันก็ได้ มันก็แลกกันไง มันคือการแลกเปลี่ยนฐานแฟนคลับ member สมาชิกซึ่งกันและกันไง มีแต่ข้อดีไม่มีข้อเสีย เพราะว่าอย่างเพราะว่า ใจคนน่ะมันไปได้ตลอดเวลาล่ะเมื่อไหร่มันเบื่อมันนี่มันก็ไปเรื่อยๆของคนน่ะคนน่ะ เมื่อไหร่มันไม่ชอบมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยน่ะแฟนคลับหมอลำน่ะ มันไม่ได้ยึดติดปานนั้น แล้วเอาอะไรมาวัดว่าใคร top 5ส่วนตัวมองที่ผลงานหน้าเวที หมอลำ top 5หมอลำ top 5มันก็เหมือนกับ มันก็เหมือนกับยอดขาย มันก็เหมือนกับยอดขายหรือว่าผลประกอบการหรือกับ คิวงานหรือกับกระแสหรือกับงานที่เขามี สังเกตบว่าหมอลำ top 5ปฐมระเบียบใจเกินร้อยสาวน้อย ทำไมงานนอกจากปิดฤดูกาลแล้วทำไมหมอลำกลุ่มนี้ยังไปรับงานข้างนอกยังขายได้ยังมีคนซื้อไปปิดวิกยังมีคนรับเชิญไปตลาดยังต้องการอยู่คนดูยังแสวงหายังโหยหาหมอลำกลุ่มนี้อยู่ นั่นแสดงว่า เขาก็อยู่ใน list ของ ความต้องการนะไปอย่างเวลาเขาไปกินร้านนี้เขาไม่ขายขายแต่เอสค่ะขายแต่เอสไม่มีเป๊ปซี่ไม่มีโค้กค่ะบางคนมีเอสไม่กินเลยนะต้องการกินเป๊ปซี่กับโค้กบ่มีโค้กกินเป๊ปซี่บ่มีเป๊ปซี่กินโค้กมันก็เหมือนกับ ไม่ดูบ่มีประถมเบิงระเบียบก็ได้บ่มีระเบียบเบิงประถมก็ได้ก็เหมือนกับเป๊ปซี่กับโค้ก ถ้าเป็นของใจเกินร้อยกับสาวน้อยคือกัน จังสิแหม่ มันน้อยมากเลยนะเอาเอสก็ได้เอาเอสก็ได้หมายถึงว่าคนขาดหวานไม่ได้ไงถ้าคนบอกว่าเอ๊ะมีแต่เอส กินน้ำเปล่าดีกว่าบ่มีเป๊ปซี่กับอัน บ่มีเป๊ปซี่กับโค้กจังสิแหม่ความสมมุติเนาะคอยคิดว่ามวยซุ่มน่ากลัวมากๆไม่ใช่สกายว่าสาวน้อยเอาแต่กระแส ถ้าผลงานไม่ได้จะมีคิวงานเยอะขนาดนั้นเหลือกระแสมันได้ จริงเหลือครับคุณภาพไม่ได้หมายถึงว่ากระแสหมายถึงว่าณตอนนั้นน่ะณตอนนั้นณเวลานั้นน่ะนี่คือกระแส สมมุติว่าผู้จัด สมมติว่าผู้จัดเนาะผู้จัดจะจ้างหมอลำหนึ่งหมอลำนะกำลังสมมติว่าหมอลำกระแสกับหมอลำไม่มีกระแสเอาอย่างนี้ดีกว่าผู้จัดจะเลือกหมอลำที่มีกระแสเพราะหนึ่งขายได้ขายบัตรได้ ขายบัตรได้มีคนไปเบิงหมอลำไม่มีกระแสคนก็บ่หูคนก็บ่ไปเบิงคนก็ไม่สนใจแต่ว่าดีมากแต่ไม่มีกระแส ผู้จัดจะเลือกหมอลำมีกระแสบอกคือกันดิ ยกปฐมระเบียบออกก่อนนี่พูดถึงสาวน้อยนี่เขาบอกว่าถ้าสาวน้อยมันมีกระแสอยู่จังไหนก็คือหน้าเวทีก็คือหน้าเวทีแต่สาวน้อยเขาปรับที่เราไม่ชอบสาวน้อยเพราะอะไรเขาต้องคิดในใจก่อนเราไม่ชอบสาวน้อยเพราะอะไรก่อนอันดับแรก ที่บอกว่าเนี่ยสาวน้อยเนี่ยหนึ่งเราไม่ชอบสาวน้อยเพราะอะไร เราชอบคณะนี้เพราะอะไร ที่บอกว่าสาวน้อยไม่มีคุณภาพนะฮะเนี่ยเพราะ เขาโฟกัสตลาดไหนสาวน้อยโฟกัสตลาดไหนกลุ่มไหนเป็นหลักก่อนหนึ่งสองเต้ยมวนฮาว entertain แนวนั้น เขาโฟกัสกลุ่มไหนเป็นหลัก มันอาจจะจริตเราอาจจะไม่ตรงกับสาวน้อยที่เราบอกว่าเราไม่ชอบที่ว่าคุณภาพไม่ได้แต่คนที่ชอบสาวน้อยเขาบอกว่าคุณภาพเขาได้ไง แจ้งสินะ เขาต้องมองเราต้องมองหลายๆมุมมองว่าหนึ่งเราชอบคณะนี้เพราะอะไรเราไม่ชอบคณะนี้เพราะอะไร ที่ตัวบุคคลที่ใครหรือเปล่าสินะเขามีอคติบอนี่สิแม่ที่เราไม่ชอบเขาที่บอกว่าไม่ชอบงานโชว์ไม่ชอบคุณภาพแล้วเราต้องการแบบไหนเพราะสาวน้อยประถมระเบียบใจเกินร้อยมันแตกต่างกันอยู่แล้วตำบักฮุงคนละโคกแหม ประถมระเบียบประถมโคกนี่สาวน้อยโคกนี่ใจเกินร้อยโคกนี่เสียงอีสานโคกนี่คำผุนโคกนี่ศิลปินผู้ไทยโคกนี่อีสานนครศิลป์รัตนศิลป์สารเหล่าเพชรลำเพลินขวัญใจแฟน คนละคกคนละคนต่ำ เอาบักพริกวางไว้เอาชดวางไว้น้ำปลาวางไว้บักนาวปลาแดกวางไว้เนี่ย หัวหน้าวงมาตำแต่ละคนเนี่ยกับปรุงแซ่บมาคือกันมันก็เหมือนกับหมอลำนั่นแหละ เอาบักฮุงวางไว้ บักฮุงบักพริก บักเขือส้มบักนาวบักกอกปลาแดกน้ำปลาผงชูรสวางไว้เลย แล้วให้หัวหน้าหมอลำคณะแต่ละคณะมาตำจะว่าโคกใดสิแซ่บ จะว่าจะสิกินโคกใด มันเหมือนกันเลย แซ่บบ่คือกันความแซ่บไม่เหมือนกันค่ะ แซ่บคนละแบบคนละอย่างดิเหมือนเรากินร้านยำมันเนี่ยล้ำตลาดนี่ย้ำตลาดนั่นย้ำร้านนั่นย้ำร้านนี่แซ่บคนละแบบ ทุกคนก็จะ ทำออกมาขนาดพูดด้วยกันตำเนี่ยแต่ละมือยังแซ่บบ่คือกัน โอ้ยมือนี่เครียดแต่ผัว บักพริกหลายบักนาวหลายตำมือนี่เครียดแต่ผัวมือนี่นาบูดมือนี่เครียดแต่ผู้นี่มือนี่มีความสุขแซ่บแต่ละมือยังแซ่บบ่คือกันเลย <laughs> ลำเพลินระหว่างสาวน้อยกับเพชรลำเพลินข่อยว่าเพชรลำเพลินดีกว่า คือ มันก็คนละแบบเลยสาวน้อยเขาจะเน้นวาไรตี้หลาย ในส่วนนั้นเพราะว่ากลุ่มเขามันเป็นกลุ่มผู้ชายกลุ่มผู้ใหญ่กลุ่มไทยบ้านกลุ่มนั่นละก็ว่าไปแล้วแต่ มันสิคนละแบบเลยล่ะคนละรสชาติเนาะแล้วแต่ผู้ใดมัก ชอบทุกวงค่ะปีนี้วงใหญ่ฟอร์มดีสุดค่ะคอยมักสาวน้อยเพราะศิลปินค่ะ มักไผ่มักมันย้ายแสดงว่าสาวน้อยคุณภาพดังมาขึ้นทุกปีศิลปินสาวน้อยเสียงดีทุกคนระบบเสียงเขายอดเยี่ยมถ้ากระแสดีเฉยๆฉาบฉวยก็ดังได้ไม่นานครับถ้าคุณภาพดีการแสดงผลงานดีจะดังได้นานกว่าเดิมถ้าหมอลำขนาดกลางซานเหล่ามามืด ที่น่าจับตาคิดว่าคิวงาน200ซานเหล่าอาจจะเป็นม้ามืดฤดูกาลต่อไปสาวน้อยดีทุกคนอ่ะชอเสร็จแล้วมาอ่านใช่ปะคอมเมนต์นี้ก่อนนะถ้าสาวน้อย เอาแต่กระแสถ้าผลงานไม่ได้จะมีคิวงานเยอะขนาดนั้นเหรอคะกระแสมันได้จริงเหรอ กระแสมันได้จริงแล้วถ้าคุณภาพไม่ได้ เขาว่าสาวน้อย นี่ ที่บอกว่ากระแสนี่สาวน้อยบวกกระแสนะ สาวน้อยบวกกระแส ถึงแม้ว่างานโชว์เขาอาจจะไม่ หวือหวาเวอร์วังอลังการมากแต่สาวน้อยได้กระแสบวกคุณภาพอยู่ สมมติว่าคือ แต่ละวงมันบ่คือกันเนาะ แต่ละวงไม่เหมือนกัน ประถม ประถมบวกกระแสระเบียบกระแสคือแต่ละวงมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เสียงอีสานลาตาอีสานนครศิลป์ศิลปินภูไทยคำผุนซาเล่าเพชรลำเพลินวัจนศิลป์ ขวัญใจแฟนเสียงวิหกแต่ละคณะนี่บ่คือกันอยู่แล้ว อีหลี เพราะว่าการคิดงานครูหัวหน้าวงคนที่อยู่เบื้องหลัง คนละคนคิดหรืออาจจะเป็นคนเดียวกันแต่คอนเซปต์คนละคอนเซปต์มันแตกต่างกันอยู่แล้ว มันย่อมแตกต่างกันอยู่แล้ว บ่เหมือนกันหรอกแม่นสิก๊อปปี้กันถึงจะก๊อปปี้กันก็ไม่เหมือนกันอยู่ดี เพราะหนึ่งตัวศิลปินที่ร้อง คนละคน นักดนตรีคนละทีม คนคิดคนงานคนคิดคอนเซ็ปต์ก็คนละคน หรืออาจจะเป็นคนเดียวกัน ก็ไม่เหมือนกันอีกคนคิดงานคนเดียวกัน ก็ไม่เหมือนกันเพราะ ชุดบ่คือกัน หนึ่งชุดบ่คือกันการลงทุนในการทำโชว์ ผู้นี้มี100ผู้นี้มี 3,000 ก็ไม่เหมือนกันศิลปินคนร้องกันเหมือนกับยุคนั้นอ่ะดาราคืนเดียวเสียงอีสานเฮ็ดคำผุนเฮ็ดสาวน้อยเฮ็ด คือกันบ่ก็ไม่คือทุกคนก็จะมีเอกลักษณ์ในการนำเสนอของใครของมันบ่คือกันอยู่แล้ว เรียกแต่มาเฮ็ดออกมาแล้วปั๊บ เฮาสิมักแบบใด สิมักเสียงอีสานบ่สิมักคำผุนบ่สิมักสาวน้อยบ่ดาราคืนเดียวตอนนั้นน่ะเห็นบ่ สาวน้อยได้กระแสอุ๋งอิงข่อยว่าสาวน้อยก่อนที่อุ๋งอิงเข้ามาเขาก็มีกระแสอยู่แล้วเพราะว่า บอสโจเขาเป็นเจ้าพ่อโซเชียล อุ๋งอิงนี่เขามาว่างหันแต่ว่าย้อนกลับไปเขาบอกว่าเคยสัมภาษณ์บอสโจเนาะเคยสัมภาษณ์บอสโจบอกว่าในบรรดาที่ ศิลปินเข้ามาอยู่ในวงเขา เพราะว่าสิเป็นแอนว่าคักแล้ว แอนว่าคักแล้ว แอนว่าคักแล้ว ก้อยก็ว่าคักแล้ว ยังบ่สู่อุ๋งอิงอุ๋งอิงคือพีคสุดแบบสุดมากๆเลยสุดเป็นปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนของสาวน้อย อันนี้คือบอสโจพูดนะบอสโจเป็นคนพูดเลย สัมภาษณ์บอสโจบอสโจบอกว่า ตั้งแต่ตั้งวงมาตั้งแต่ที่เราเข้ามาบริหารสาวน้อยมา อุ๋งอิงคือพลิกสาวน้อยจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยคือเปลี่ยนไปเยอะมาก จากที่ไม่มีคนเข้าหลังเวทีจากที่หน้าเวทีที่บอกเขาได้เป็นแบบนี้คนมาหุ่มมาตุ่มมาหุ่มหอมแล้วก็รายการทีวีแล้วก็สื่อ เข้ามาเยอะมากเลย นี่บอสโจพูดเลยจากที่การเห็นเจล่าให้สัมภาษณ์มันคือปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่อุ๋งอิงเข้ามา นั่นแสดงเห็นว่าสาวน้อยเขาเจาะตลาดถูก เขาวิเคราะห์และเจาะตลาดถูกว่าเขาจะวางเขาอยู่ตลาดไหน บ่ว่าจะเป็นในโซเชียลหรือว่าหน้าเวที กลุ่มที่บอกว่าเอ้ยบ่มักสาวน้อยเนี่ย ใช่ว่า เขาอาจจะบ่มักในส่วนใด ของคำว่าสาวน้อย นี่สินะแต่ว่าสาวน้อยเขาก็จะมีตลาดของสาวน้อยคือ อาจจะทับซ้อนกันบิ๊กซีโลตัสเซเว่น ท็อปเดลี่ ซีเจมอ คือมันจะทับซ้อนกันอยู่อ่ะกลุ่มตลาดมันกลุ่มตลาดมันจะทับซ้อนกันอยู่อ่ะกลุ่มที่เป็นคนลูกค้ามันจะทับซ้อนกันอยู่แต่มันจะมีบางกลุ่มที่ ไปนี่ก็ได้ เบิ้งนี่ก็ได้บ่เบิ้งนี่ก็ได้ เข้าเซเว่นก็ได้เข้าท็อปก็ได้เข้าบิ๊กซีก็ได้เข้าโลตัสก็ได้ เหมือนกับเนี่ยกลุ่มเนี่ยเบิ้งสาวน้อยก็ได้เบิ้งประถมก็ได้เบิ้งระเบียบก็ได้เบิ้งเพชรลำเพลินก็ได้ เบิ้งเสียงอีสานเบิ้งคำผุนเบิ้งศิลปินผู้ไทย อีสานนครศิลป์สารลาวขวัญใจแฟนเพชรลำเพลินเสียงวิหกรัตนศิลป์ลุงทิวาจังสิแหม่ วัจนศิลป์ อีกหลายๆคณะ นกยุงท้องยังสิแหม่ ดูได้หมดกลุ่มพวกนี้คือบ่ได้เจาะจงว่าอันใดอันหนึ่ง ก็เรียกแต่ว่าสัดส่วนคนจะไปอยู่ในส่วนไหน หลายกันสิไปตามคนในบรรดาหมอลำหลายๆคณะเนี่ยคนจะไปเกาะอยู่กลุ่มไหนยากกว่า ไปเกาะสาวน้อยเพราะหยังเพราะองค์หญิงเพราะคอนเทนต์เพราะ อะไร1 2 3 4 5ไปเกาะประถมเพราะหยังไปเกาะระเบียบเพราะหยังเพราะว่าแต่ละคณะเขาจะมีฐานแฟนคลับบ่คือกันอยู่แล้ว บอยแอนฐานแฟนคลับแบบไหน สังเกตหน้าห้าน สาวน้อยแฟนคลับแบบไหนไปดูหน้าเวที ดูในโซเชียลดูหน้าเวทีดูการคอมเมนต์ประถมระเบียบจังสิแม่แต่ละคณะนี่ฐานแฟนคลับไม่เหมือนกันอยู่แล้ว อาจจะคาบเกี่ยวกันแต่จะไม่เหมือนกัน 100% มันเลยเฮ็ดให้แต่ละคณะนี่ บ่คือกัน ดาราเยอะมันจะฆ่าวงเองนะ อีกอย่างเนี่ยระเบียบเขามาแรงครับศิลปินมีแต่ดารา ถ้างานปิดวิกวงไหนทำให้คนนางบติดถือว่าปังค่ะสาวน้อยเขาผ่านทุกงาน เอกลักษณ์ไผ่มันเนาะสาวน้อยกระแสแรงเพราะบอสโจเก่งค่ะอุ๋งอิงเข้ามาคนติดตามขึ้นใน5 เดือนเพิ่ม 500,000 คนที่เขาจ้างเขาก็จ้างวงที่มีกระแสครับขนาดดาราเขาสิเชิญมารายการเขาก็ต้องเอาคนที่มีกระแสมาออกรายการเขาคิดแค่นั้นล่ะครับธุรกิจใครคิดเร็วทำเร็วนั้นได้เปรียบถูกต้องค่ะใครคิดเร็วทำเร็วคนนั้นได้เปรียบ หมอลำคิดสาบอะไรนะคะเพราะว่าหมอลำยุคโซเชียลแล้วคิดช้าไม่ได้ค่ะบ่ทันมูค่ะ บ่ทันเจ้าภาพค่ะหมอลำคิดสาบอะไรบ่ทันสมมติว่าคิดเร็วทำเร็วเนาะ เจ้าภาพก็นั่งเล่นอยู่น่ะกรรมการน่ะไทบ้านนั่งเล่นอยู่ปั๊บคณะใดโพสขึ้นปุ๊บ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 เห็นก่อนหมู่ปั๊บโอ้ไปจากคณะปั๊บชุดคืองามแท้เวทีคือสวยแท้นั่นตัวเลือกแล้วมีโอกาสที่จะได้งานแล้วแต่วงไหนก็ว่าคอยของดีล่ะขอมีของดีแต่ไม่โพสโซเชียลเลยเนี่ยเจ้าภาพก็บ่อยากเข้าล่ะบ่เห็นแม้แต่คนผู้จัด แม้แต่ผู้จัดเองเขาก็เห็น มันเป็นการสร้างแรงดึงดูดนะมันก็เหมือนกับหนังที่ออกตัวอย่างออก teaser มาก่อนเหมือนกับเพลงไกด์เพลงพวกซิงเกิลเพลงที่ออกเพลง MV แบบเป็นตัวอย่างออกมาก่อน เหมือนกับนี่แหละทำหมอลำสิปล่อยฉากออกมาหน่อยนึง ปล่อยฉากปล่อยแบบฉากออกมาแบบจริงจังสิเป็นยังไงบ่ฮู้แต่ว่าปล่อยแบบฉากมาแล้วหนึ่งชุดบอกปล่อยออกมาชุด2ชุดบอก เวทีบอกออกมาเลย นี่สิกลุ่มพวกนี้จะได้งานมากกว่า เพราะเห็นตัวอย่าง ทำไมหนังเขาต้องทำหนังตัวอย่างมาให้ดูก่อนทำไม MV ต้องมี teaser ทำเป็นโมเดลทำเป็นไก่ออกมาให้เบิ่งก่อนเป็นอย่างคือบอล็อกเปิดที่เดียวเลย บ่ทันกินแล้วโอ้คณะนี่บ่ปาดเวทีงามแถจ้างบ่มวนบ่เคยฟังแล้วเขาจะว่ามวนจ้างดูใน YouTube มวนจ้าง ฮอดมือจะสิมวนบ่มวนบ่ฮู้แต่ว่าจ้างไปก่อนก็คิวงานก็เข้าแล้วนะจังซี่ได้เงินค่าจ้างแล้วเงินค่างานเข้าแล้วคิวงานเข้าแล้วฮอดมืออาจจะดีขึ้นกว่าเก่าก็ได้อาจจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้มันดีก็ได้เห็นบ่ เฮ็ดจะได้ก็ได้หมอลำต้องเกาะไปกับโซเชียลหมอลำซุมื้อนี้ต้องเกาะโซเชียลต้อง PR ไปกับเกาะของโซเชียลเพราะ ซุมื้อนี้มันเข้าถึงเบิดแล้วโซเชียลเข้าถึงเบิด